เฮ้อ ใกล้จะถึงแล้วอีก900 เมตร เราเริ่มเห็นน้ำทะเลแล้ว เราจะมากาฟิลรีสอร์ท ที่เขาบอกว่า เป็นรีสอร์ทเนาะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บีชโรด
นี่ หาดเขากะโหลก
ไม่เคยมาเลย
ที่นี่เราไม่เคยมา
ทุกที่ที่ไปมันยังไม่เคยมาเลยสักที่
เขาบอกว่าน้องหมาพักได้ บ้านติดชายหาด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บีชโรด
จ้า โอ้โหถ้าเอสลงไปเล่นลูกเอ้ย
เอ็ดเอ้ย
คลื่นคงเอาไปกินน่ะ
เอ็ดเอ้ย ป้าว่าเอ็ดอยู่ริมทะเลก็ได้นะเอ้ย
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
คลื่นลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ คลื่นใหญ่มากว่ะ
มีคลื่นใหญ่มาก โอ้บ้านพักก็น่ารักดี
พักเยอะอยู่นะ
ครัวกาฟิล
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวไปเราถึงแล้วกาฟิลรีสอร์ท น้องหมาพักได้ คุณป้าบอกเลือกห้องเอาเลย มันลึกลับดีเนาะ เราต้องติดต่อที่ไหนก่อน
พักอยู่ข้างใน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วกาฟิลรีสอร์ท
ที่หนูโทรมาหาใช่ไหมเอ่ย
อัน ถึงแล้วลูก เดี๋ยวไปเดินดูสถานที่กัน ว่าเราจะนอนที่ไหนกันดี ที่นี่ต้องมีของกินแน่นอน ที่นี่ต้องมีอาหารทะเลแน่นอน
เราไม่ควร อยู่ตรงนี้
ทำไม
มันจะมาวุ่นวายกับเขา
อ๋อ อันนี้สองเตียงนอนใหญ่ๆเลย ขอถ่ายหน่อย ไหน เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย โอ้ เตียงเบลเลอร์เบล่าเลยที่นอนเพียบ ใกล้ครัวไปหน่อยนึง เดี๋ยวลูกเราจะมาอาละวาด
คือให้ผมบอกว่า สะอาดเหรอ เพราะยังไงก็เอาอ่ะ
เอออย่าพูดอย่างนั้นเลย
พี่เขาปวดขาก็เลยบอกไม่ต้องพาเราเดินเดี๋ยวเราเดินดูเอง เราได้ห้องไหนเดี๋ยวเราบอกเลย
ที่นี่เราไม่เคยมาเลย ตรงนี้เขาเรียกเขากะโหลกเหรอพี่
จ้ะ
ไม่เคยมาเลย
เขาก็โลกอยู่ตรงนั้น
และปรานบุรี
ก็เมื่อก่อนก็อยู่ปานแล้วก็ย้ายฉันไปอยู่สามร้อยยอด
ตรงนี้อยู่ในอำเภอเขตของปรานบุรีใช่ไหมพี่
แต่ตอนเนี้ยก็ขึ้นกับสามร้อยยอด
อ๋อ ตอนนี้ขึ้นกับสามร้อยยอดไปแล้ว
จ้ะ
อ๋อ เป็นยังไงห้อง
เอาห้องกระจก
ไปดูได้จ้ะ ไปรับลูกก่อน
<laughs> จ้ะ
งานประจำ เอ๊ะ อะไรมันจะจบจบสักที
เช้าได้กี่โมง
ออกพรุ่งนี้เหรอคะ
เราออกพรุ่งนี้ป่ะ
ใช่
ได้ค่ะเนี่ย
อันนู้นก็คงจะแบบเป็นเตียงเดียว
ใช่ฝั่งนู้นจะมีทั้งเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่
ฝั่งนู้นทำไมนะ
ที่เป็นเหมือนบ้านอ่ะ
อ่า
จะเป็นแบบเตียงมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ เห็นปะ
ก็ได้ไม่มีที่วางเตียงลม
อืมอย่าไอ้บุหรี่
เพราะ มีแบบที่มีพื้นที่ว่างบ้างไหมที่แบบ
ถ้าจะว่ามีพื้นที่ว่างมันต้องเป็นเตียงเดี่ยวอะค่ะ
ก็คือห้องแบบนี้แล้วเอาเตียงเดียวเพราะว่าพี่จะ ปูที่นอนลมให้ท่านเจ้านายพี่
โอ้ที่นอนลม
อ๋อ
นอน
เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เกรงใจน้องเขานะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะพี่ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า
จ้ะเพราะว่าพี่นอนเตียงคนเดียวอีก
ค่ะ
อ๋อ
คนนอนพื้น
อ๋อ
นอนพื้นกับน้องหมา นอนที่นอนลมเนอะที่นอนกิตติมศักดิ์ของเรา
ไม่เคยมีคนได้นอนเตียงดีๆอ๋อ
ไม่มีโอกาสได้นอนดีๆกับเขา มันนอนไม่ได้เดี๋ยวลูกตก
หนักหน้าสลอด เดินนะ โอเค
ลูกตกเตียงลงมาแย่เลยหมด
ไม่หรอกนะมองว่าตรงนั้นน่ะมันมองออกไป
มันมองเห็น
มันเห็นทะเลเลยไง เนี่ยมันไม่มีต้นไม้เลยด้วยเห็นไหม
โอ
ไม่มีห้ญ้าไม่มีอะไรให้ลูกเดินเลย
มันไม่มีสนามหญ้าเนอะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ปูไอ้ที่นอนลมอ่ะ เอาถุงนอนมาปูลูกก็นอนได้ ว่าไอ้อุปกรณ์เต็นท์น่ะเราเอามาปูพื้นให้ลูกนอนก็ได้เพราะตรงนี้มันมองไม่เห็นทะเลแล้วเป็นหินอีกต่างหากแต่ตรงนี้มันเป็นหญ้า
อืม
ค่ะ
เนี่ยเหลือเฟือ แต่ว่า สงสารลูกอ่ะ
ไม่มีสนามหญ้า
มันไม่มีสนามหญ้าให้เขาเดินแล้วถ้าเกิดมีคนอื่นมาพักอ่ะเราจะพาไปเดินหน้าบ้านคนอื่นเขาก็มันก็ไม่ได้
ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะเดินได้ค่ะ คือว่า
พี่อยากแบบว่าโอเคให้เขาอยู่ในแอเรียที่พักของพี่
อ๋อ
งั้นเอาห้องนู้นก็ได้เดี๋ยวพี่ค่อย
ไงเพราะว่า
adapt ที่นอนเอา
อืม เพราะ
เพราะว่าที่นอนลมเราลอดใต้เตียงได้
ได้ค่ะ
ดู
จะได้เขาจะได้มีที่วิ่ง
เพราะพี่อยากให้ลูกเขาได้เพราะมันมีอยู่ตัวหนึ่งเขาเดินไม่ค่อยได้ไง
อืม
พี่กลัวเขาจะล้มฟาดกับไอ้พวกหินพวกเนี้ย
อ๋อได้
เข้าโรงพยาบาลอีกเป็นเรื่องอีก
เพิ่งผ่าตัดสมองมา
เนี่ยชายประคบประหงมเนี่ย หาหญ้าให้ชายเดินอีกเนี่ยพอไปยืนในรถเข็นยังจะยืนไม่ไหวเลย ชอบเที่ยว
อ่ะไปเอาห้องนู้นก็ได้เดี๋ยวค่อย
ไง ไอเดี้ยง
adapt เอา
ไอเดี้ยงชอบเที่ยว
เอาเป็นห้องกระจกฝั่งนี้นะคะ
เพราะเรา ห้องที่ดูตะกี้เนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันก็มีมันมีแต่สองเตียงเท่านั้นเลยใช่ไหมห้องกระจก
ได้ ใช่
มันไม่มีเตียงเดียว
ห้องกระจกจะเป็นเตียงคู่กัน
นอกจากห้องนั้นแล้วมีห้องไหนว่างอีกห้องกระจก
ห้องกระจกก็จะมีเนี่ยค่ะห้องหนึ่งสองสาม
เนี่ยเหรอเปิดประตูอีกยัง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นของตั้งค่ะ ห้องกระจกห้องไม่ฝั่งนี้มันก็มีฝั่งนี้ค่ะเลยก็ได้
ไม่เห็นจ้อง
ไม่แถวนี้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ของรีสอร์ท
ตัว มันวิ่งพรวดมานี่แบบว่า
ใช่
พี่ save ลูกพี่ไม่ทัน
วันนี้คลื่นลูกใหญ่มาก
ฝนตกปะ
ไม่ตกค่ะที่นี่ไม่ตก
โอ้ยพี่มาแต่ อะไรวะ
ตีชวารีสอร์ท
สีชวา ฝนตก
อ๋อ
เอา
ที่นี่เมื่อเช้าค่ะครึ้มๆค่ะเมื่อเช้าค่ะครึ้มๆแต่ว่าไม่ตก
คลองวาน
อ่าวมะนาวมืดเลย
<coughs>
<laughs> เมื่อเช้าที่นี่ก็มืดค่ะลมแรงด้วยแต่ว่ามันไม่ตก
ห้องพักน่ารัก
เอาไปห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ว่ามันว่าห้องเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วห้องนี้ก็ไม่ว่างใช่ไหมล่ะ
ค่ะห้องนี้เป็นห้องของลูกสาวด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อ เราก็จะลด
สรุปเอาห้องนี้เอาหลังนี้
เดี๋ยวหนูมาแป้งแดงให้ค่ะ
ที่นี่คือกาฟิลรีสอร์ท เขากะโหลก หาดใกล้หาด300ยอด
เอาลูกมา ไปเอารถมาเอาของลงเดี๋ยวจะได้ปูห้องน้ำให้ลูก ถึงมาแล้ว ล้างก่อนล้างก่อน
อ้าวมีเจ้าถิ่นด้วย
ล้างก่อน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปกินน้ำ
ไม่รู้ จะกินน้ำหรือกินอะไรก็ไม่รู้แหละ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เลี้ยงสุนัข แต่มันจะมีหมาจรใช่ไหม
ใช่เสร็จ
เอาไว้ข้างนอกก็ได้มั้งแม่
ทุกคน ช่างมาเหอะ ช่วงที่เราขนข้าวขนของ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันปลอดภัยไว้ก่อน นะปลอดภัยไว้ก่อนนะเห็นไหม มาถึงที่ ปลอดภัยไว้ก่อน
มาหาถึงที่เลย คุณผู้หญิง
โอเค ทีนี้ก็ ชะตาของเราแล้วล่ะ
จัดห้องพัก
ครับผม
เดี๋ยวเอายังไงดี
คนจะนอนยังไงช่าง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวดูก่อน
เน้นเรื่องสบาย
อยู่นี่ก่อนนะเด็กๆ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง
ค่าห้อง 1,500 ค่ะ แล้วก็ค่าสุนัข200เป็น 1,700
อ้าว เดี๋ยวนะ สรุปวันนี้ เราให้น้องนอนข้างบนก็ได้ เพราะที่ปูมัน จะน้อย ปูที่นอนลม แต่เราก็เซฟ เอาถุงนอนมาคลุมให้หมดก่อน ทำบันไดไว้ละ กันลูกร่วง
อันที่นอนเลอะ
กันที่นอนเลอะ เซฟให้หมด ที่นี่มี Wi-Fi มีโทรทัศน์ให้ แต่กาแฟไม่มีนะ มีหรือเปล่า
ไม่รู้ มีมั้งข้างหน้านะพวกร้านค้าก็มี
อ๋อ กาแฟไม่มี ในห้องไม่มีให้
ไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหา
เรามีอุปกรณ์มา
แขก ใส่ถุงอากาศให้ผม ปลอกหมอน ปลอกหมอนเราอยู่ไหน
หมอน ปลอกหมอนเราไม่ได้เอามาวันนี้ ใช้ที่นอน ใช้หมอนที่นอนลมก็ได้
ถ้าใช้หมอนที่นอนลมจะได้เก็บหมอนสีขาวๆของเขาออก ส่วนอันนี้ก็จะได้เก็บชาย เพราะลูกขึ้นด้านนี้ ก็ไม่เปื้อน เก็บชาย เก็บชายที่นอน
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันใหม่ ก่อน เพื่อความหล่อ หรือไม่ยังไม่ต้องใส่ดีหรือใส่ก่อน
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเช็ดก่อน เดี๋ยวเข้าห้องแล้วค่อยใส่เนาะเอาปล่อยให้โล่งๆแป๊บหนึ่ง ครับ เช็ดก่อนเพื่อความสะอาด โอเค มาจุกสีส้มหน่อยไหม เอาน้ำเปล่า ให้น้องหลากสีหน่อยนะ
ไม่จำเป็นต้องมัดจุกใส่สายจูง นางแสบสันนี่ดีกว่าไหม
ฟิลน้องหมาพักได้ นี่ถึงแล้วครัวกาฟิลบ้านกาฟิล น่ารักไหม น้องหมาพักได้ เพื่อนๆมาพักกันได้ราคาไม่แพง 1,000 ถึง 1,500 น้องหมาตัวละ100อันนี้เมื่อคืนเขากางเต็นท์เพราะว่าเมื่อคืนนี้มี เขารับจัดงานด้วยเมื่อคืนมีงานแต่งงาน สามารถเอารถจอดหน้าที่พักเพื่อที่จะเอาของลงได้
ยังบ้านเราหลัง
บ้านเราหลังที่สอง โชเฟอร์กับ
Navigator
เน
เนรคุณ
อันนี้ขับดีๆนะ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว จอดดีๆนะ
จอดหน้าบ้านเลยไหม
พี่ว่าเราไปจอดตรงนู้นดีกว่ามั้งแล้วเราก็เข็นน้องหมามาดีกว่า
ตรงไหนบอก
ตรง ด้านหน้าเลย
แล้วให้กูเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็บอกไม่ทัน ขับออกไปก่อนตรงนี้ออกไม่ได้
เดี๋ยวเอาต้นไม้เขาไปกินนะพอดีกัน
ต้นไม้ไม่เป็นไรโต๊ะม้าหินไม่เอาไว้ก่อนนะ
เห็น ที่ไม่นำมาสอบใบขับขี่อยู่นะ ขับหลบสิ่งกีดขวาง เดี๋ยว จอดตรงไหน
จอดตรงที่เขาจอดรถฝั่งเนี้ย
ไหน
หลังป้ายเนี่ยที่จอดรถปิกอัพเนี่ย จะได้ไม่บัง location
ดูสิ ทางมันไม่ใช่กว้าง
แน่นอน
ๆนะ
น้องเพิ่งรู้เหรอ
พี่ไม่ได้ซื้อใบขับขี่มาบอกเลย พี่ขับได้ เขาให้เราจอดตรงนี้ได้เหรอ
ก็เห็นเขาจอดน่ะ หรือจะจอดฝั่งนี้ก็ได้
พี่นี่ก็หลายสิ่งเดี๋ยวจะถอยหลังนะ
จอดดีๆจอดดีๆ
จอดนี่แหละ
โอเคเนช่วยอะไรได้มั่งเนี่ย
เนี่ยเราคุณอย่างเดียวเลย พี่เย็นไม่ไหวแล้วพี่เย็นสั่นพี่เย็นเหนื่อย
พี่เย็นนั่งรถซะเหนื่อยเลยเหรอลูก
ไหนครับไป
เหนื่อยมากพี่เย็นเหนื่อยมาก
เดี๋ยวไปสั่งข้าวกินหรอก ปิดซะเดี๋ยวจะดับเครื่อง
โซนนั่ง อันนี้คือโซนนั่งริมชายหาดของกาฟิลรีสอร์ท
ลมแรงไม่ได้ยินหรอก
ลมแรงมาก
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
อันนี้คือโซนร้านอาหารของกาฟิลรีสอร์ท
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีมากแต่เขาบอกว่าลมแรงมาก มาได้
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ถ่ายนะ
เอามาเอาไม่ได้
สวย สวยสวยทั้งนั้นเลยแต่เราพักไม่ได้
แต่ที่นี่ก็โอเคนะดู
แต่ลมทะเลที่นี่ดีอย่างนะไม่เหนียวตัวเลยนะ
ก็โอเค ไปพาไปนั่งตั้ง เดี๋ยวมารับนะพี่เย็นรับแป๊บนะ น้องมาได้มีตัวว่าด้วย ตัวว่าน้องน้อย
ลมดีเวอร์
จริงๆก็มีชายหาดนะแต่เนี้ยน้ำมันท่วม ช่วงเย็นแล้ว จ้า มาเที่ยวได้ค่ะหมาแค่แจ้งทางรีสอร์ทเราก็ แค่แจ้งอย่างเดียว
แดง
ค่ะขอให้แจ้ง
คิดค่าหมาตัวละ100 บาท
ไม่ถึงยังไงอะคือเหมือนเหมาไปอะเมื่อปกติอะเมื่อก่อนเราคิด500นะเพราะว่าต้องจ้างแม่บ้านมาทำพิเศษเลยคนแม่บ้านที่อยู่เนี่ยเขาไม่ทำเลย แม่บ้านเขารับไม่ได้เขาอ้วกแตก
อ๋อ
มันมีบางเคสก็สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แกปูให้เราเสร็จสรรพ
เห็นที่นอนพี่ยัง
ใช่เห็นแล้วค่ะ แล้วก็มีหลายลูกค้าหลายท่านก็จะเป็นอย่างนี้ บางท่านก็คืออย่างที่หนูบอกอะแม่บ้านเขาไม่ทำเลยเราก็ต้องจ้างมาทำพิเศษ เหมือนค่าหมาก็เหมือนค่าแม่บ้านมาจ้างทำพิเศษ
อืม อันนั้นไม่ ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะพอพี่เหมือนกันนะพอเข้ามาเนี่ยกลิ่นขี้หมากลิ่นเยี่ยวเนี่ยคือมันฉุนมาก มันทำความสะอาดเป็นวันมันก็ไม่หาย2
อืม
วันนั้นเราเปิดห้องขายไม่ได้
อันนั้นก็น่าเกลียดนะจริงๆนะ
ต้อง พี่เป็นจริงๆห้องกระจกหน้านะหนูขายไม่ได้อยู่2 วันเพราะว่ากลิ่นเยี่ยวหมาแรงมากหมา3
น่าเกลียดอ่ะ
ตัวแล้วคือขายไม่ได้เลยคือเราเข้าไปเราแทบจะอ้วกอะแล้วถามว่าลูกค้าเขาหนูน้ำส้มสายชูกันแล้วไอ้น้ำยากำจัดกลิ่นก็แล้ว2 วันถึงกลิ่นจางค่ะ
แล้วปกติคลื่นมันแรงอย่างนี้ไหม
แนะนำไฮเตอร์
ไฮเตอร์มันจะฉุนไปไหมคะ
ไม่
ไม่หรอคะหนูใช้น้ำส้มสายชูหนูเข้าไปดูในไอ้เนี่ย
เกลี้ยงเลย
ฝาสีฟ้านะไฮเตอร์ฝาสี
ใน อ๋อ
ไฮเตอร์สี
ฟ้า
มีค่ะมีค่ะแต่ไม่ได้ใช้เรากลัวฉุนไป
ฟ้านะ อ่า ผสมน้ำยาล้างจาน
อ๋อหนูใช้น้ำส้มสายชูกับ ถูไป 3-4 รอบ
บ้าน
ไม่ช่วย
พี่
บ้านพี่เนี่ยบ้านพี่เนี่ยไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อไม่ช่วยเหรอคะ อ๋อ
ไฮเตอร์ผสมน้ำยาล้างจาน
เนี่ยผ้าม่านเนี่ยหนูต้องโละออกไปซักหมดเลยนะพี่ถ้าบางเคสที่ว่ามันฉุนมาก
พี่จะถามว่าคลื่นมันแรงอย่างนี้ตลอดไหม
ๆไม่ตลอดพี่จะเป็นช่วงแค่มรสุมค่ะมรสุมเราก็ต้องดูสภาวะนะเขาเตือนมาแต่กรมอุตุอย่างเงี้ยค่ะเขตประจวบเขตหัวหินเขตเพชรบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วปกติแถวนี้หาดมันเป็นยังไง
ก็เงียบสงบนะพี่เดินเล่นได้สบาย
คือคลื่นก็
เล่นน้ำได้
มี
สงบ
เล่นน้ำได้รับประกันได้ค่ะเล่นน้ำได้ปกติไม่มีลึกอะไรอย่างงี้
อ๋อ พี่มาช่วงพีคว่างั้น <laughs> นี่พี่มาครั้งแรกเลยนะ
<laughs> เพิ่งเป็นได้สองเนี่ยที่บอกพี่4 วันปกติอ่ะโอ้พี่ตอนเนี้ยนะ อากาศจะดีแต่ช่วงกลางวันเนี่ยนั่งไม่ได้นะเดี๋ยวมันร้อนมากอากาศดีจริงแต่มันร้อนจริงพี่
เหรอ เออแต่พี่มองว่าเออวันนี้ลมก็ไม่เหนียวตัวอากาศก็ไม่ร้อนแต่คลื่นแรงมากก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยที่นี่เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะพี่ ไม่
อ๋อ
เพิ่งเป็นเนี่ยค่ะพี่
อ่า โอเคพี่มา
แนะนำ
เป็นสี
ช่วงพีค
ได้ค่ะแต่แค่แจ้งทางรีสอร์ทเหมือนระบบเหมาพี่อย่างเงี้ยอะก็200อย่างเงี้ยจะตัวละ100ไปเลยเราก็นะมันก็เห็นอยู่ว่าลูกค้าเขาก็ พิกัดของเขาดีก็คือ save ให้เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบโหจะคิดแบบโหดขนาดนั้นไม่อะ
ไม่เพราะว่าพี่อ่ะ
ดูเป็นบางเคสพี่
เป็นอะไรอะไรที่ว่าเวลาไปไหนเนี่ยพี่จะ
อ่า
พักที่ที่แบบว่าน้องพักได้ด้วยฉะนั้นเราจะต้อง safe
อ่า แค่
เราจะ safe ที่สุด
บอกทางรีสอร์ทเราก็ safe safe อะพี่เหมือนเหมาไป 200อย่างเงี้ย
เปิดประตูเปิดไฟโชว์
ใหญ่หน่อยวันนั้นมีค่ะลูกค้าเป็นผู้หญิงคนเดียวแต่หมามา5 ตัว
อือฮึ
ถามว่าให้คิดเท่าไหร่พี่ <laughs> เขาบอกว่า
ถ้าพี่เอามาหมด
ก็เราบอกว่าพี่อย่าว่าหนูเลยนะเหมือนเป็นค่าผ้าค่าทำห้องแล้วกันเอา500พี่ว่าโอเคน้อง
ไม่ ถ้าพี่เอามาหมดของพี่จริงๆอ่ะ
ที่อื่นเขาคิดพี่ตัวละ500เขาว่าบางทีไม่ให้พี่เข้าไล่พี่ออกด้วยมีหมาไปอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดพี่เอามาจริงๆเนี่ย
เป็น
จะเหมาให้พี่เท่าไหร่
จะเหมา ต้องโทรถามป้าเลยค่ะเบอร์นั้นอะ
ของพี่ ของพี่16ตัว
อ๋อต้องโทรถามป้าดูพี่
สิบ 16ตัวจะเหมาเท่าไหร่
เหมาเท่าไหร่
<laughs> ต้องโทรถามป้าดูอันนั้นหนูไม่รู้
ตัวอย่างเงี้ย 16ตัว
นะคะ ต้องโทรถามป้าดูพี่อันนั้นนะคะไออย่างเงี้ยก็คือแบบ ไม่ได้อะไรมากมายก็ลูกค้าไม่ค่อยมีเยอะแล้วก็ไม่ได้นกขู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ส่งเสียงอะไรมากมายก็
เจ้าตัวน้อยพวกนี้มันถ้าไม่มีอะไรมามันก็ไม่เห่าไม่อะไรอยู่แล้ว
ค่ะใช่พี่ ก็สบายๆพี่ก็ same ไป 200เงี้ยค่ะเหมือนค่าผ้าค่าทำห้องจ้างแม่บ้านต่างหากอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ VIP มากเลยนะโต๊ะกินข้าวของพี่เหรอ ตกใจหันมาเห็นโอ้ตายยกโต๊ะอย่างนี้มาให้พี่กินข้าว
กับข้าวหลายอย่างพี่ถ้ายกไม้ไผ่หน้าทะเลมากลัวตั้งไม่หมดค่ะก็เลยให้อย่างนี้จ้ะ
อันนี้พี่สั่งไม่เยอะนะเพราะพี่กลัวกินไม่หมด
นี่ไม่เยอะเหรอคะ
ไม่เยอะค่ะ พี่กลัวกินไม่หมด
ค่ะยังไงก็
เปิดตรงนี้ตรงไหนอะไฟ
ถ้าถูกใจก็โอกาสหน้าได้ค่ะ
ตรงกลางนี่หาไม่เจอ
จ๋าอยู่ตรงหัวเดี๋ยวนะคะสักครู่ขออนุญาตนะคะ
เตรียมไปปิด
ตรงนี้ไม่มีอยู่ตรงหัวมุมพี่อะค่ะเดี๋ยวพี่เปิดได้เลยจ้ะจ้า
โอเค โอเคนะที่นอนพี่ทำให้เรียบร้อย safe
ค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ
เพราะหมาพี่ก็จัดการธุระส่วนตัวในห้องน้ำเช่นกัน
อาหารเย็นเจ้านาย วันนี้มาทะเล ก็เลยจัดให้เจ้านายหน่อย
หน่อย
ลวกจิ้มทะเล
ใช้คำว่าหน่อยจานหนึ่ง
กุ้ง ปลาหมึก ปู แต่ใจเย็นลูก กำลังพยายามรีบอยู่นะ
เย็นเย็นที่ไหนล่ะ
หมดไปแล้วหนึ่งจาน
แอปไม่รอค่ะ แอปสบี้ไม่มีรอค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ใจเย็นค่ะ เอส อ่ะ อีกจานหนึ่งอ่ะ
พี่เย็นเข้าไม่ได้แบ่งออกมาให้พี่เย็น
ไหน
ด้วยเนาะ
แอบบี้ แอบบี้ แอบแอบ อือหือ
เหลือเหลือชายเดียวคุณอาทิตย์ขึ้นไม่ได้
เอา อย่าทะเลาะกัน ย่าหลานอย่าทะเลาะกัน
ขึ้นไม่ได้ครับ
ใครขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้คนเดียวครับ